ใช้แล้วชอบไตรมาสสองของปี สองพันยี่สิบสอง สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ ในช่อง Nana BeYOUtiful ค่ะ วันนี้พี่จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่พี่ใช้แล้วชอบในช่วงไตรมาสสองของปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งก็จะมี Skin Care ค่ะ เครื่องสำอางแล้วก็น้ำหอมด้วยนะคะ ก่อนไปดูคลิปนี้ให้จบก่อนค่ะ ถ้าชอบแล้วค่อยกด subscribe ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรายละเอียดกันเลย ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ Skin Care ตัวแรกนะคะ นั่นก็คือของแบรนด์ Sulwhasoo นั่นเองค่ะ ซึ่งพี่อินมากๆนะ ในไลน์ Sulwhasoo Timetreasure Invigorating นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นไลน์ที่เหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องผิวแห้งค่ะ ตัวแรกที่พี่ชอบนั่นก็คือตัว Emulsion นะคะ อันที่สองก็คือเซรั่มค่ะ ตัวที่สามนั่นก็คือตัว Sleeping Mask นะคะ ตัวที่สี่นั่นก็คือ Eye Cream และตัวที่ห้านั่นก็คือครีมนั่นเองค่ะ จะบอกว่าทั้งห้าตัวเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่ชอบมากจริงๆในไลน์นี้พี่ชอบแทบจะทุกตัวเลยนะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆแล้วก็สามารถเติมเต็มให้ความชุ่มชื้นกับคนที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยได้อย่างดีเยี่ยม ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวในตัวที่สองที่พี่ชอบและปลื้มมากๆนะคะ จะอยู่ในรูปแบบของกันแดดค่ะ นั่นก็คือของแบรนด์ Skin Aqua นะคะ ซึ่งเป็น ยู วี Super Moisture Essence ตัวนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกแล้วก็ พี เอ สี่ บวกนะคะ ตัวนี้เขามีชื่อเสียงร่ำลือในเรื่องของการเป็นกันแดดกันแก่คูณสี่ค่ะ นั่นก็คือเป็นตัวที่ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวเข้าไปด้วย เติมเต็มคอลลาเจน ไฮยาลูโรนิกแอซิด แล้วก็ปกป้องมลภาวะ แล้วยังปกป้องกันแดดนะคะ ปกป้องรังสี ยู วี ที่จะมาทำร้ายผิวอีกด้วย ถือว่าเป็นกันแดดที่ยอดเยี่ยม เน้นย้ำว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีคำว่าโกด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์รูปแบบของการบำรุงผิวตัวต่อมานะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ของ Laneige Water Bank นะคะ Moisture Essence ตัวนี้นั่นเองค่ะ เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นผิวแห้งผิวขาดน้ำนะคะ เติมเต็มให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้อย่างดีเยี่ยมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เหมาะมากสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้ง บำรุงผิวตัวต่อมาค่ะ เป็นของแบรนด์ Embryolisse นั่นเองนะคะ เป็นครีมสารพัดประโยชน์ซึ่งคุณป้าเลลี่ใช้แล้วก็ดังมากๆนะคะ จุดเด่นคือเป็นครีมสารพัดประโยชน์ค่ะ ใช้หลังการโกนหนวดก็ได้นะคะ ใช้เป็น primer ก่อนแต่งหน้าก็ได้ค่ะ ใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์ก็ได้ ใช้เป็น sleeping mask ก็ได้ ใช้เป็นตัวที่เป็น cleanser cleansing เพื่อล้างเครื่องสำอางที่ตกค้างที่ผิวหน้าได้อีก ถือว่าถือว่าสารพัดประโยชน์มากๆ แล้วก็ราคาเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง ถ้าพี่สรุปเร็วเกินไปทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ทุกผลิตภัณฑ์ที่พี่ใช้แล้วชอบค่ะ ได้มีการรีวิวลงลึกถึงรายละเอียดไว้ให้หมดแล้ว สามารถเข้าไปดูในลิงก์ที่พี่ใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะที่พี่ชอบเป็นของ Kiehl's นะคะ เป็นสองตัวด้วยกันตัวแรกเป็นครีมกระปุกขาวในตำนานของ Kiehl's นั่นก็คือ Ultra Facial Cream นั่นเองตัวนี้ก็เน้นว่า ดูแลแก้ปัญหาเรื่องผิวแห้งได้ดีมากๆนะคะ อยู่ในอากาศแห้งอากาศเย็นตัวนี้เอาอยู่แน่นอนค่ะ แต่ถ้าผิวแห้งแล้วยังมีปัญหาเรื่องริ้วรอยนะคะ ต้องการการเติมเต็มให้ความชุ่มชื้นขั้นสุดมากขึ้นไปอีกก็จะเน้นเป็นตัวนี้นะก็คือกระปุกม่วงเป็น Super Multi Corrective Cream ซึ่งเพิ่มเติมในเรื่องของการดูแลเรื่องริ้วรอยเข้าไปอีกด้วยก็ถือว่าเป็นทั้งสองตัวของ Kiehl's ที่พี่ชอบมากๆ และในส่วนของน้ำหอมที่พี่ใช้แล้วชอบนะคะที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมา สาม เดือนนี้นะคะ ก็จะยังอินอยู่ประมาณ สองถึงสาม กลิ่นนะคะ ตัวแรกนั่นก็คือของ Diptyque ค่ะ ซึ่งเป็น Eau Rose นะคะ Eau de Toilette นะคะ ต้องย้ำว่า Eau de Toilette หรือ อี ดี ที เท่านั้นไม่ใช่ Eau de Parfum นะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำหอมกลิ่นกุหลาบที่สามารถใช้ได้นะ อากาศบ้านเราอากาศร้อนเนี่ยก็สามารถใช้ได้โดยไม่ทำร้ายคนรอบข้าง ถือว่าเป็นกลิ่นกุหลาบที่มีความโปร่งสะอาดเบาสบายแล้วก็สดชื่นนะคะเออเรียกได้ว่าหักกฎนะคะหรือฉีกกฎจากน้ำหอมกลิ่นกุหลาบที่ผ่านมาเลยนะค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วก็ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงเป็นน้ำหอมที่ฮิตขนาดนี้ถึงแม้จะ launch มานานแล้วก็ตามนะคะถ้าใครสนใจก็ไปหา tester มาทดลองใช้เน้นย้ำว่ารุ่น Eau de Toilette นะคะจะหอมกว่ารุ่น Eau de Parfum สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ น้ำหอมตัวที่สองที่พี่อินนะคะจะเป็น Diptyque เหมือนกันนะคะแต่จะเป็นกลิ่นเออโอคาปิทอลนะคะจะเรียกยากนิดนึงจะโอจะเอออะไรก็ต้องขออภัยถ้าเรียกชื่อผิดนะคะก็กลิ่นนี้จะออกแนวผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่จะเป็นกลิ่นที่มีความเป็น patchouli นะคะหรูหราขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังคงคอนเซปต์นะคะความเป็น Diptyque ที่เป็นกลิ่นที่แตกต่างที่ไม่เหมือนใครและที่สำคัญนะคะความติดทนค่อนข้างมากเลยทีเดียว อีกหนึ่งน้ำหอมนะคะที่สามารถใช้ได้แทบจะทุกโอกาสทุกสถานการณ์นะคะแล้วก็อากาศร้อนอากาศเย็นใช้ได้หมดเลยกลิ่นมีการกระจายตัวดีมากแล้วก็หวานเบาๆนะคะไม่ทำร้ายคนรอบข้างเหมาะกับสาวออฟฟิศสุดๆค่ะนั่นก็คือของ Lanvin Éclat de Fleurs นะคะสีชมพูนั่นเองค่ะในส่วนใหญ่ Lanvin เนี่ยคนจะชอบใช้ในกลิ่นนะคะ Lanvin Éclat d'Arpège นะคะขวดสีม่วงหรือเขาเรียกว่า Lanvin ม่วงนั่นเองตัวนั้นก็เป็นกลิ่นฮิตแต่สำหรับพี่รู้สึกว่ากลิ่นนั้นดูวัยรุ่นวัยใสเกินไปนะถ้าวัยทำงานเนี่ยตัวนี้จะเป็นกลิ่นที่เหมาะกว่าแล้วก็มีความหอมมากๆเลย มาในส่วนของเครื่องสำอางกันบ้างนะคะมีสองตัวที่พี่ชอบมากตัวแรกเป็นของ Peripera Ink Velvet เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะคะต้องเบอร์ยี่สิบเจ็ดเท่านั้นสีนี้เหมาะมากสำหรับการทานะคะใช้ไปสัมภาษณ์งานนะคะงานทางการแล้วก็ไม่ต้องการความฉูดฉาดแต่ยังคงสีสันไม่ให้ปากรู้สึกว่าซีดเกินไปนะคะเป็นสีที่พี่รู้สึกว่าสวยสุดๆเลยอะเป็นสีที่รู้สึกว่าค่อนข้างเหมาะกับทุกโอกาสทุกสถานการณ์เนี่ยเห็นไหมคะจะบอกว่าเป็นสีที่มีความนูดๆกำลังดีนะคะอม ส้มอมชมพูนิดๆแต่ว่าใช้ได้ทุกโอกาสทุกสถานการณ์แล้วก็ปิดปากคล้ำได้ดีแล้วก็ความติดทนค่อนข้างยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นค่อนข้างลักษณะเป็นมูสที่ให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปากได้อย่างเต็มที่ก็ถือว่าเป็นสีที่แนะนำนะคะสำหรับเบอร์ยี่สิบเจ็ด และสุดท้ายนะคะอีกหนึ่งสีนั่นก็คือเป็นของ โฟร์ ยู ทู รุ่นนี้เป็นสีที่หายากมากๆนะเดี๋ยวพี่ใส่ชื่อแล้วก็ชื่อสีไว้ให้นะคะแต่ก็คือดูในตัวอย่างเนี่ยจะเป็นสีชมพูนมๆแต่จริงๆจะออกเป็นชมพูอมส้มๆนะคะแต่ก็มีความค่อนข้างใช้ง่ายนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้กลบปากคล้ำมากขนาดนั้นนะต้อง layer หลายๆรอบแต่จะสังเกตเห็นว่าสีเนี่ยจะมีความเป็นส้มๆอ่อนๆนมๆชมพูชมพูที่สามารถนะคะใช้ในวันที่ไม่ได้เป็นทางการก็ได้นะคะเพื่อช่วยให้กลบสีปากคล้ำได้ค่อนข้างดีแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างติดแมสค่อนข้างน้อยนะคะก็ถือว่าเป็นลิปนะสองสีนะคะที่พี่ชอบในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็มาแนะนำกันค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของผลิตภัณฑ์ใช้แล้วชอบนะคะในไตรมาสสองนะคะของปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาค่ะแล้วถ้าเพื่อนๆอยากให้พี่รีวิวนะคะผลิตภัณฑ์อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะเน้นย้ำว่าทุกผลิตภัณฑ์พี่ได้มีทำการรีวิวลงลึกถึงรายละเอียดไว้ให้หมดแล้วสามารถไปย้อนดูได้เลยนะคะแล้วก็ก่อนจากกันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านในการกด subscribe แบบนี้เลยค่ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะพบกันทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา เก้าโมงตรงค่ะสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ซึ่งก็มีทั้งหมดนะคะหลายผลิตภัณฑ์ด้วยกันนี่ทั้งหมดที่พี่ชอบนะคะยกเว้นโทนเนอร์อย่างเดียวนะคะ